สวัสดี วันนี้วันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกแปด ได้กลับมาเยือนเขาคิชฌกูฏอีกครั้ง ลานจอดรถนะครับ จอดรถไว้นี่ เดินจากลานจอดรถ ไปขึ้นรถ มีขายยันมะขามด้วยเหรอ โอ้โห
ครับปัจจัยใส่ตู้นะครับ ร่วมทำบุญหลายๆกองบุญนะครับจากจังหวัดสงขลา ร่วมสร้างมหาวิหารพุทธบทบริวารนะครับขอร่วมทำบุญนะครับ
จุดจำหน่ายตั๋ว คนละสองร้อยไปกลับ
น้อยซื้อขากลับ มีพัดลม
เดินไปขึ้นรถกัน รถอยู่ตรงนี้ คันนี้คันนี้
นั่งข้างเดียวกัน
ฮะ
นั่งข้างเดียวกัน
ทำไมต้องข้างเดียวกัน
เวลาพี่ถ่ายจะได้เห็นไง พี่ พี่นั่งหน้าป่ะ
อืม
มันมันแบบไม่ไม่ไม่สั่นใช่ไหม แบบแบบแบบมันไม่สั่นใช่ไหม สองคน
เยอะไปอ่ะหนูเที่ยวอ่ะ
เดินมาขึ้นรถด้านหน้าได้เลยครับ
ยิงขาอ่อนเก่ง ถึงแล้ว จุดเริ่มเดิน สตาร์ท แปดโมงสี่สิบ
ปวดท้องอ่ะอยากแจมไปสู้
ห้าเมตรก็หอบเลย
พี่เบสเข้าทีเดียว
ชิดขวา ชิดขวา
ก็ส่วนใหญ่ก็หลักๆเลยก็คือตังค์เนี่ยที่เขาต้องขึ้นถึง ถ้ามาแล้วอ่ะ ถ้ามาแล้วก็ต้องยังไงก็ต้องเสียตังค์ แต่ถ้าเกิดแข็งแรงถ้าเกิดเพิ่มแบบค่าแรงแล้วก็ไม่เสีย
ห้าเมตรเอง ใครไม่ไหวก็มีเบรก
สบายอยู่ได้ เขาชอบแบ่งแยกแบบว่า พอมัน
เดินเป็นตัวสล็อตเลย ไปกันต่อ
เออเยอะรู้แล้ว
น้องรับประทาน
เจ็บหนังหัวเจ็บหนังหัว
เนาะ ตรงนี้นะครับเนาะ
เออ ถ้าเตะมันกัดแล้วมันตีมันติด
พอ
มันเจ็บกันโดนมันสวย
ได้ ก็ใส่
แต่เราต้องยอม
นะครับคนที่ตรงกลางนะครับจะปรับลงน้ำพระพุทธมนต์ต้องเข้าไปนะครับเข้าไปนะก็นั่ง นะครับเนาะจะนั่งหรือจะยืน
มีของกินของขายตลอดทาง
พนมมือก็ได้นะครับท่านก็จะปะพรมน้ำมนต์ให้นะถ้าท่านเดินเลี่ยงจากผืนเขียวที่ท่านไม่พรมให้หรอกนะ นะท่านไม่พรมให้แสดงว่า ญาติโยมหรือว่านักบุญไม่ต้องการนะครับเนาะเพราะการพรมน้ำมนต์เนี่ยมันมีทั้งชอบและไม่ชอบนะบางคนที่เคยปะปนกันมาไม่ชอบนะบางคนก็ชอบอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกว่าใครที่ต้องการน้ำมนต์นะก็เข้าไปใกล้ๆนะครับนั่งไม่ได้ก็ยืนประนมมือนะครับแต่ต้องหยุดอยู่กับที่นะครับถ้าเดินผ่านประนมมือก็ถือว่าเป็นการทำความเคารพกันอย่างเดียวนอบน้อมกันอย่างเดียวนะครับเนาะก็ยินดีต้อนรับเนาะส่วนที่กำลังขึ้นมา นะครับขึ้นมาแล้วก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธานะครับเนาะเป็นเจ้าภาพปูนซีเมนต์นะหรือจะเดินไปก็อย่างน้อยก็ยกมือไหว้หลวงปู่เขียนกันสักหน่อยนะเออยกมือไหว้หลวงปู่เขียนกันสักหน่อยอย่าเดินเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะเพราะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พูดตรงไปป่ะไม่รู้นะผมไม่ใช่พระเลยอ้อมค้อมไม่ได้เนาะ <laughs> นะอย่างน้อยเราขึ้นมาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วต้องให้ความเคารพนะครับยกมือบอกยกมือไหว้ นะเราก็จะได้ประสบอย่างความต้องการนะเรียกว่าเรามีความเคารพศรัทธานะเอาในช่วงนี้ก็หมดเวลาของผมพอดีนะครับเนาะก็พบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาในช่วงนี้ก็พบกับอาจารย์จักรพงศ์นะคนนครสวรรค์ชี้ทางออกบอกทางบุญกันสืบต่อไป
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
บีบตูดดิ
ถึงน้ำมะตูมแล้วเร็ว
จะกินอ่ะน้ำมะตูมมันหวาน
ขาขึ้นเหนื่อยกว่าใช่ไหม โอ้ไม่กลัวลูกไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว พ่อพ่อมาจับมือลูกข้างเร็ว
วิ่งขาลงลงฝั่งโน้นหน่อย
ไหนอ่ะ
โน้น
ข้างไหนอ่ะ
ลองทานน้ำมะตูม กินไม่ไหวเก็บแรงไว้หายใจก่อน
แต่ตรงระหว่างขึ้นรถเราไปเจอน่าจะอยู่สองข้างทาง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ถึงแล้ว ฮะ
ชันน้อยกว่า
เหมือนเราอยู่ในลาวในจีนพวงมาลัยซ้าย อย่าถามว่าเหนื่อยไหม
บอกพระเทวดาก่อนว่าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอทิ้งทุกโศกโรคภัยความหมองไหม้อาภัพเวรกรรมทุกอย่างที่มีทิ้งตรงนี้ให้หมดยากนี่แหละคือที่สามที่สี่ตรงนี้นะจ๊ะอย่างพระโลหิตเป็นกรอบปูนเล็กๆถอดหมวกก็จะเทพธิดาเสื้อแดง ถอดหมวกก่อนลูกอยู่ตรงนี้พอก้าวเข้ามาก็ต้องถอดแล้วนะ
มาถึงอีกหนึ่งรอบ
อ่าตรงนั้นนะจ๊ะอ่าเป็นกรอบปูนเล็กๆนะครับอ่าแล้วก็เธอจงปิดนะหนึ่งกรอบสองกรอบสามกรอบก็ได้
ปิดทองแล้วก็ขอพรนะครับ
เตรียมเจอของจริง
ภายในนั้นก็มีพิธีกรได้คอยแนะนำนะแนะให้ท่านปิดทองตรงนั้นปิด
พร้อมยัง
นะเพราะว่า
ทองตรงนี้
มือผู้ให้
ผ้าแดง
แล้วก็นำพาท่าน
สูงกว่ามือผู้รับนะจ๊ะ
กล่าวคำบูชาเครื่องสักการะนะครับก็ปฏิบัติตามขั้นตอน
สตาร์ท
อ่าแต่ก่อนนี้เขาก็ไหว้กันธรรมดานี่แหละสมัยที่ตอนมาพบใหม่ๆก็
เนาะ นักบุญถึงแม้จะไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะฮะ
ทางมันก็ไม่เจริญนะต้องปีนเขาขึ้นมาโหนเถาวัลย์ขึ้นมาก็มีแต่ธูปเทียนดอกไม้ต่อมามันสะดวกขึ้นเขาก็เอาเงินกลมเงินกดด้วงเงินรูเงินเบี้ย
อันนี้ของแท้นะครับ
เอามาบูชาอธิษฐานให้ร่ำให้รวยไวๆปรากฏว่าคนที่เขาบูชาด้วยศรัทธาอย่างนั้น
ดีหน่อยล่ม
ร่ำรวยสำเร็จผลเร็วกว่าคนที่บูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้ ฉะนั้นเราใส่บาตรเป็นเช่นนี้เราอย่าเสียใจนะเอามาเป็นพุทธบูชาเถอะจ้า อาเชิญทุกคนครับกราบช้าช้ากราบครั้งกราบ กราบ กราบ เอาตั้งนะโมสามจบช้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง ออกเสียงหน่อยลูกอิมัง พุทธปาทัง
บอกกลับทางเดิมนี่คือกลับมาทางเนี้ยเหรอ
สัจจะ คาระเวนะ
ไม่ใช่
วันทานะ นะมามิหัง
ออกจากผ้าแดงมันมีทางลัดไง
ทุติยัมป
ก็คราวที่แล้วเราก็กลับทางลัด
ิ อิมัง
ก็ใช่ไง
อ๋อหมายถึงกลับทางลัดทางเดิม
พุทธปาทัง
เออ แต่พูดถึงขามาเราขึ้นในทางลัดไง
สัจจะ คาระเวนะ
ถ้าขึ้นทางลัดมันน่าจะง่ายกว่าแล้ว
วันทานะ นะมามิหังตติยัมปิ
ลงทางนี้
อิมัง
ตอนนี้ได้
พุทธปาทัง สัจจะ คาระเวนะ
ทางไปผ้าแดง
วันทานะ
ของจริงครับ
นะมามิหัง นะ เราฝากพระพุทธ ชาติลมเย็นเป็นสุข ยากแค้นลำเค็ญอย่าพบประสบเลยแต่บัดนี้จนถึงนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้ นี้เถิด ขอเธอจงก้มหน้าลงนิดหนึ่งนะลูกนะแล้วก็บอกชื่อบอกนามสกุลของเธอ แล้วอธิษฐานบนบานขอพรคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอหนึ่งอย่างหนึ่งประการลูกนะ
อีกหนึ่งกิโลถึงผ้าแดง
การอธิษฐานแล้วนะก็จงตั้งสัจจะเอาไว้ว่าแม้ลูกได้ดังคำอธิษฐานขอนี้แล้วจะถวายอะไรจะเป็นว่าส้มสุกลูกไม้ข้าวสารน้ำดื่มอะไรก็
บรรยากาศปิด ห้าเมตรเอง เหลือเก้าร้อยแปดสิบสี่ เมตร เปียบ
แป๊บเดียวไปร้อยเมตรแล้ว
เราถึงยี่สิบเมตรยังเนี่ย
เขาว่าพูดกันคนข้างหน้า
โอ้ โอ้ยใครมันก็ขยันเนาะ โคตรชันนะ
โยมไม่ดูเลย เมื่อเป็นพระอานนท์ก็ ก็หมายถึง มงคลและโชคลาภนะโยม มงคลและโชคลาภ ถ้าโยมก็อธิษฐานโยมได้กับพระอานนท์ก็หมายมงคลและโชคลาภลงสู่โยมนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วได้ยินเสียงแล้ว
ครบสามรอบแล้วก็ขึ้นมาบูชาพระอานนท์ พระอานนท์ พระอานนท์ท่านมี ท่านเป็นอุปถากพระพุทธเจ้าในสมัยพระพุทธกาล จนพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะโยมแล้วก็
อยู่ที่บาทพระอานนท์ อีกร้อยยี่สิบเมตรถึง
ท่านมีปัญญาดีความจำดีนะโยม ท่านจำคำพูดของพระพุทธเจ้าคำ คำพูดของพระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ท่านจำได้ดีนะ แล้วท่านก็มาลงมาถ่ายทอดลงใน
อีกร้อยยี่สิบเมตรเอง
พระไตรปิฎกให้เราได้รับรู้รับฟัง
เฮ้ยคราวนี้ มันทำไมเหนื่อยน้อยกว่าคราวที่แล้วคราวที่แล้วมันเหนื่อยมากเลย
คำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้า
อันนี้เรา เหนื่อยอีกขั้นแรกเฉยๆ
หรือว่าท่านเป็นพระที่มีปัญญาดี
เพราะเราไม่ได้ออกกำลัง
เออ
ความจำดี
กันนานแล้ว <laughs> เราไม่ได้ไปเดินกันเลย
นะโยม
เราเหนื่อยตั้งแต่ตอนแรกอะแล้วก็เหนื่อยเท่าเดิมมาตลอด
ก็ควรจะบูชาท่าน แล้วก็ขอพรจากท่าน
ไม่มีเหนื่อยเกิน
ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
อหังพันเต
ใช่
ปัญจขานาคัง
สาธุ
อานันทเถรัง
อีกร้อยยี่สิบเมตรสู้ๆ
ปูเสมิ อิมินา
ทิ้งดิ่งแล้วขึ้นอีกรอบ
ปูชา
ถึงแล้วพระแดง
ถึงแล้วจริงๆนะ